cancel ข้าวตามมือด้วยพี่ตา กำลังจอดกินข้าวอยู่
ไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยวีเดียวไอ้สัตว์หมด
แล้วปะครบแล้วปะ
ถ้าพี่ใช้ ว่าคอจะ
เต้พี่เท่าไหร่อ่ะ
เต้เท่าไหร่
ก็กูตั้งใจจะใช้ให้หมดไอ้สัส
เอาพี่ทำเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้ ยเหี้ยแล้วกูใช้ Whatcoin เนี่ยสภาทำงานช้าเนี่ยโอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมพี่ดำจะใช้ Whatcoin อ่ะพี่จะเอาให้แตกเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยโอ้โหจบแล้วพายุมันก็พายุใครเขาอยู่นานวะกูถามจริงพายุมันมาแล้วมันก็ต้องไปเว้ยโอ้โหจบ concept กูจบกัน
หนึ่ง
เต้ผู้หยุดสงคราม
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
พี่ก็ยื่นต่อดิพี่ดำ
ใช้วันนี้เลยครับ
จะเป็นคนแจก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หมอกูชุบไม่มึงฟังกูนะในฝันนะหมอชุบกูแล้วหมอก็ cancel แล้วก็บอกว่าเอาพี่ชุบอยู่ไม่ใช่หรอไอ้สัตว์
พี่ว่ากระเป๋าครับพี่
หมอแม่งก็หยิบชุบคนแรกแม่งบอกว่าพี่ชุบอยู่ไม่ใช่หรอแล้วแม่งก็ cancel บ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค
เต้เต้
หยิบ Whatcoin ต่อแถว
365
ก็ไป report หมอแค่นั้นเองท่านเต้ท่านเต้ท่านจะร้อง
พี่ดำ
ฮะ
เอา ICU ไหม3 วัน
เอาห้องดับจิต
เอาโคม่าเลยเหรอ
เออเอาห้องดับจิตอ่ะมีปะ เอาแบบว่าเอาพี่ไปนอนแล้วก็แบบคุมพี่แล้วก็แช่ไปเลย
เป็น
364
17 วันอะ
โคม่ามันก็จะมีอยู่อะค่ะพี่มันก็จะบวกเพิ่มอีก14 วันก็จะกลายเป็น
เผาเลยได้ไหมครับไม่ต้องโคม่าแล้ว
ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดปะ
มีสักครึ่งปีไหม
มันก็แต่ว่ามันก็จะเสีย Whatcoin 150ใช่ไหมคะพี่เปียก
ออกมาไม่ได้กูชอบด้วย
ไม่มีห้องแบบไอ้นี่หรอ
อะไรที่มันเสีย Whatcoin อ่ะใช้เลยพี่ขอเหอะพี่ขอร้อง
โอ้โหขออย่างเดียวเลย
3 4 2
ไม่พี่ดำตัดสินใจดีมันจบแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
เดี๋ยวกูออกไปกูจะขาย Whatcoin เลย
พี่เวตินฝากบอกคนข้างนอกหน่อยว่าเก็บรถให้หน่อย
จัดได้เดี๋ยว Whatcoin เท่าไหร่
ไอพี่กัสบอกคนตรงนั้นว่าเก็บรถให้หน่อย
4อะไร99นะ
ไอตินคนรุ่นใหญ่ใช้พี่ก๊อตด้วย
ได้ Whatcoin แล้วออกได้เลย
476
ไอได้ Whatcoin แล้วออกได้เลยนะคะ เช็คในตัวด้วยนะคะว่ามี Whatcoin
3 4 3 3 4 3
พี่ดำเอาไง
เลข4พี่เลข4อะไรที่มันใช้ Whatcoin อ่ะใช้หมดเลยอ่ะที่ใช้หมด
อะไรที่เป็นการใช้ Whatcoin
แต่เอาโคม่าใช่ไหมคะ
ใช่โคม่าถ้ามีอะไรเอาหมดอะไรที่ใช้ Whatcoin เอาหมด
เปิดตู้ด้วยได้ไหมครับ
story จบแล้วค่ะ
ตู้เสีย Whatcoin ไหมครับ
โอ้ยมันเปิดไม่ได้แล้ว
กระเป๋าอะไรพี่ดำ
เปิดไม่ได้แล้วครับ
275
ถ้าผมโดนกลางทางทำไงเนี่ย
เรามี
ไม่ขอเปิดตู้เอาขอใช้บริการหยิบบูธได้ไหม11 10 คนน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อออกไปแบบโจจงเจอโจรอะไรอย่างเงี้ยขออุ้มนะ
ใช้ไม่ได้
ใช่บางผิดแผนแล้ววะใช่แม่งเอ้ยเว้ย
จบ ผมพี่ก็มันแปลกๆว่ะวะ
เฮ้ยสภายืมนี่หน่อยดิยืมทำไปดิ
ก็บอกเลยครับ
275
ไม่พี่ทำอะไรพี่คิดดีๆนะ
พี่ดำ
อย่า
อะไร
อย่าให้
กูแค่เอามาเช็คข้อความมึงเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อโอเค
พี่
ได้ยินดี
อย่าทำ
ดี
พี่ดำ
สแต็กเหลือ8
คิดดีๆก่อน คิดดี
คือแบบว่าเขาล็อกเลยล็อกแบบรถคือแบบขยับไม่ออก
พี่ก้อนพี่ยามพี่นี่ดิพี่ทำดิเนี่ยเขาจะขายอะไรไม่รู้นะ
ทำไมพี่ทำไมพี่
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้พี่บอกให้สภาเนี่ยใช้บริการหยิบบูสภายึกยักยึกยักเรียบร้อยจบก่อน
ไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่
พี่บอกขอใช้บริการหยิบบูหน่อยครับ10 คนขอใช้บริการหยิบบูหน่อยครับขอใช้บริการหยิบบูหน่อยครับ
มึงแทนเลยนะ
เมื่อกี้พี่ดำบอกว่า
จะพากูไปเที่ยว multiverse แล้ว
ทำอะไรไม่สนใจน้องเลยเหรอวะมึงไม่คิดว่าพวกกูคุยกันมาแล้วบ้างเหรอมึงเป็นใครเนี่ย
กูมาหยุดสงครามเหรอ
สภามีที่เคลียร์หัวไหม
ไอ้เต้มึงหยุดพายุ
มึงคือแชง
หยุดพายุเชี่ยอะไรพายุมีที่ไหนเขาอยู่นานครับพายุเขามันต้องมีมามีไปไอ้เหี้ยถูกป่ะมันถึงเวลาต้องไปแล้วแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ไปสักทีเนี่ย
พายุมันพัดมาแล้วมันก็ต้องพัดไป
เออถูกไอ้เหี้ย
ไม่พายุโดนดูดเครื่องดูดฝุ่นอ่ะ
ดำอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ว่าไง
ดำขอบัตรประชาชนนะคะลองฟังยังหน่อย
ขอบัตรประชาชนเนาะ
ใช่
แล้ว
แล้วก็เอาโคม่าเนาะ17 วัน
ใช้ Whatcoin อะไร
150ค่ะ
ไม่เป็นไรใช้เลย
แต่ละแก๊ง
แม่งใช้หมดแต่ตอนนี้
แต่ละแก๊งมันขยันยืดชิบหาย
ชิว
เขายื่นมามันทะลุปะ
เฮ้ย
เราว่า
กูบอกวิธีฟื้นตัวให้คร่าวๆวันนี้โต๊ะไหนในเมืองเปิดสเปนหมดหน้าตักงออินเลย
เอาอีกแล้ว
งออินสเปนออินสเปนถ้ามี exclusive ขาย exclusive ถ้ามีไวเบขายไวเบมีเชี่ยอะไรขายหมดออินสเปน
พี่ดำขอเครดิตพี่หน่อยดิบอกว่ารับแทงมาโล
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงจะเปิดรับแทงเหรอ
ผมขอยืมเครดิตพี่หน่อยดิ
ยืมเงินไอสัตว์ในบัญชีกูเหลือ 450,000
ความเสียหายครบตามที่กำหนดแล้วนะคะทั้งสองแก๊งมีอะไรพูดคุยกันสามารถพูดคุยกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่งยื่นเปล่ากูรู้ทรง
ไม่น่ามีแล้วครับ
ยื่นไม่ได้ยื่นไม่ได้แล้ว
ข้าไม่กล้าแล้ว
ยังไม่ได้แล้ว
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ข้าว่าเราไปจับผู้ร้ายกันดีกว่า
คนคุยอ่ะ
ข้าว่าข้าไปขี่ม้าดีกว่า
ไปจากเจ้าจะไปไหนเจ้าคนใจซ้ำ
เฮ้ยมึงคุยกันปรับวงไงไว้นะเดี๋ยวพี่มาพี่เหมือแป๊บลองคนอื่นได้ยินนะเว้ยเออ
เจ้าคนใจซ้ำเจ้าจะไปไหนน่ะ
เจ้านี่มันล้านรูจริงๆ
พี่ดำ
ไม่ได้ท่านไม่ได้นะ
ท็อป
เฮ้ยข้าเปิดวิปเปิดพวกท่านที่อยู่
มาช่วยผมมา
ท่านท็อปไม่ได้นะเมื่อกี้ไม่ได้นะ
ที่นี่เราไม่คุยกันอย่างนั้นนะพวก
ที่นี่ไม่คุยกันนะ
พี่รู้ไหมว่าผมจะรอด
ที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนั้นนะพวก
แล้วแบบ
โรบอกที่อะไรมึงเบียว
แล้วตำรวจมาล้อมพวกมันแล้วอ่ะแล้วมันก็พูดคำหนึ่งว่า
หน้ามาดูไอ้
สแต็กเหลือ8
ไอ้เชือก
ถอดใจเลย
ว่าไงเพื่อน
มึงลองไปทำ
ประมาณ1 นาทีท้ายอ่ะ
รถเรามันบูแค่ไหน
ไอ้เหี้ยไปทำสูตรใส่ในโรบอกเดียวไอ้เหี้ยไปนั่งต่อยกันในเวทีเดียว
ผมคิดเองเดียวเลย
อ้าวเฮียเลยล่ะ
จะด่าเพื่อนทำไมล่ะ
ชมวิวอ่ะพี่มัน
ก็เบียวด้วยกันหมดเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ก็เบียวแม่งด้วยกันหมดนี่แหละไอ้เหี้ย
จ้าจ้า
แกท็อป
เฮ้ยแต่รถสี่ชะตาชีวิต
เดี๋ยวนะใครไปขี่ม้าใส่เขานะโดนนะบอกก่อน
นี่เหตุการณ์จริงจะเป็นอย่างนี้
พร้อมแล้วครับ
จ้า
จ้า ทำได้ไง
ทำได้ไงงงงงเลยงงกูทำไงงงเลย
ใช้ได้ทำว่ะใช้ได้ทำว่ะใช้ได้ทำว่ะ
งงไอ้สัตว์อีกทีไหมฟังอีกทีไหม
ไม่
ไหน
พี่ดำเบียวขึ้นทุกวันทุกวัน
พี่ดำพี่ดำ
พี่ดำพี่ดำหยุดขี่ม้าหนึ่ง
อ๋อ
ตลกเขา
ว่าไงนะใครเรียกว่าเมื่อกี้เหมือนว่าเมื่อกี้เสียงเหมือนมาวิ่งปะ
เหมือน
เฮ้ยธรรมดา
เสียงเหมือนเจอกม้าพี่
ลุ่มเบียวอ่ะเบียวจัด
คนอื่นมีเสียงร้อง
มึงเห็นว่ากูทำไงคนดูเอาปะอยากเห็นปะ
เสียงขาด้วยโอ้โห
ทาง X มีอะไรไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
โอเค
ฮัลโหลพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เชิญวันได้เลยค่ะ
รวมบ้านนะเว้ย
ขอบคุณครับเอ็กซ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหน่วยงานขอบคุณสภาด้วยครับ
มี report หน่วยงาน
เฮ้ยฟังก่อนดิเฮ้ย
ทั้งสอง
เฮ้ย
พี่ดำหยุด
ไม่มี
ครับ Xenxei ไม่มีครับ
ไม่มี report
ไปรวมบ้านไปรวมบ้านไปรวมบ้านเร็ว
ครับขอบคุณมากครับ91ผมครับสภาขอบคุณหน่วยงานนะครับ
ได้มันวัน
ครับเดี๋ยว
Xenxei อยู่ก่อนครับ
ใคร
Xenxei อยู่
เฮ้ย Xenxei อยู่ก่อนเฮ้ย Xenxei อยู่ก่อนเฮ้ย
ไปตามมาไปตามมา
พี่ดำพี่ขอโทรศัพท์เหรอดี
นี่ผมทำอย่างงี้ผมทำอย่างงี้ผมทำอย่างงี้
พี่ทำไงวะ
เซจริงๆตอนเนี้ย
สีของ
พี่ดำหยุดดิ
กูทำได้กูทำได้
เพื่อกูเลย
กูทำได้
พี่ดำหยุดดิขอร้องแล้วว่าเฮียดึกแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องอินหน่อยเว้ยไอ้สัตว์
อย่างนี้ว่าอย่างนี้ว่าพี่
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เรียกอินอันนี้เรียกพวกเพียว
ไอ้เหี้ย
ไหนแล้วพี่ผมเดี๋ยวนี้จูงม้ามาขี่เลยครับ
โอเค
ผมพร้อมครับ
เอาเหมือนไหมล่ะ
เดี๋ยวใครออกนอกเรื่องนะกูจะให้สภาใส่ไอ้ที่ปิดปากอ่ะ
เฮ้ยไอ้พวกนี้ชอบเลยไม่คือคอนไม่สนใจเหรอหรือยังไง
ผมอะนั่งดูพี่เล่นพี่จำนะถ้าพี่เล่นจะมีผมหนึ่งคนเป็นคนดูนั่งดูพี่เล่น
เนี่ย
พี่ดามพอแล้ว
โอเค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 
ลุกนาน
เออไอ้เหี้ยไอ้บ้าปิดปากขำไม่อยู่ไม่รู้หรอเมื่อกี้ชอบไอ้เหี้ยชอบ
ก็รับ
เจ๋
มาพี่มีได้กี่รอบ
แล้วทำไม Xenxei ต้องอยู่ก่อนเนี่ย
สาม
น่าจะคุยด้วยวะพี่
ฝากเข้ากองกลางเลย
ให้ฝากก่อนนะพี่เนาะ
ฝากไปเลยครับเดี๋ยวพี่
โอเคครับ
พี่ก็ไม่แผ่วเลยดิพี่
เฮ้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าเกิดไม่รู้คุยอะไรตรงเนี้ยแต่ว่าคุยเสร็จแล้วคืนของนะทีเดียวเลยได้ไอ้นี่
โอเคครับพี่รู้เรื่อง
ไหวใช่ปะ
ไหวครับไหว
จะได้ไม่ต้องตาม
เมื่อกี้มาวิ่งพี่มาเดินมีป่ะพี่
ไม่เอาแล้วพี่
พอแล้ว
ก้าอุ้ย
ไอเวทไปพักแล้วพรุ่งนี้ไอเวทมีอันนี้ธุระตอนเช้า
พี่ดำ
มาย่
องมีคนไปพักแล้วใช่ปะ
เดิน
ย่องครับพี่ไอเวทมีไอธุระตอนเช้า
อุ้ยมึงหยุดพี่ดำดิ
เฮ้ย
งั้นก็
มันได้ไปดำดิ
งั้นก็เดี๋ยวนั่นแหละนะคุยตรงนี้จบใครจะคืนของก็คืนที่หัวบ้านนะเว้ยให้หัวบ้าน
ชอบชอบใจชอบใจไอ้สัตว์ชอบใจ
หัวบ้านอยู่ใช่ปะ
ชอบใจกันใหญ่
แชททิ้งไว้
บ้านหนึ่งกูบังคับนะคืนก่อนนะไอ้สัตว์ค่อยนอน
ไอ้ report
บ้านหนึ่งบอกยังไม่ได้
รับเองด้วยเพราะว่า
เออว่ะไม่มึงก็เบิกเท่าที่ใช้ไง
เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน
ดูประธานสภาลมณ์ไม่ค่อยดีมีกลิ่น
ว่า
หรือว่าเขาอาจจะเขารำคาญเสียงเท้าหมาวิ่งป่ะ
อะไรนะ
ไม่เราน่าจะ
ไปสอนอหรือว่าโซนจบ
ก็ไปไม่ให้
ฟังอ่ะท่านเปิดวงอะไรล่ะ
เมื่อกี้ normal
อยากได้ก็
normal มันถึงนู่น
ใช่หรอ
เมื่อกี้ผมวิ่งไปตรงนั้นผมยังไม่
เขาจะบอกว่าพวกไอ้ที่นี่ไม่สลด
โอ้โหสะดุดแล้วครับพี่พอแล้ว
ถ้าโดนด่า
แรกเลย
ถ้าโดนด่าถ้าโดนด่าเราไฟถ้าโดนด่าบ้าเราไฟเลย
พี่ปรับไมค์กลับก่อนพี่
ปรับแล้ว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 
คนด่า
ไม่
ลั่นพี่ลั่นเกิน
ไม่ถ้าฟังผมนะถ้าโดนที่อะไรเราบ้าใส่เลย
เออเฮ้ยชิบหายแล้ว ก็มีกลิ่นว่ะโดนด่าแน่เลยว่ะ
มาเต็มเลย
โดนด่าแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวมา รับด้วยเพื่อนเดี๋ยวมา
เออเดี๋ยวมาเหมือนกันวะกิน
เฮ้ยพุ่งไปไหนหมดอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเจอกันไหม
ไม่เดี๋ยวตอน
พอแล้วพอแล้ว
โอเคพอแล้วพอแล้วพี่ก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันว่ะ
กินไปกี่ป่องพี่กินไปกี่ป่อง
หรือรี
ตอนอยู่ในหอนี่ดื่มไหม
ซัดปะซัดไปปะ
ยังไม่ได้ดื่ม
สิงลีที่อะไรสเปน
เออสเปนหมดหน้าตักกว่านี้ ทางฟื้น
ไม่สเปนเจออะไร
เดี๋ยวเฮ้ยเอ็กเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ครับนะได้ครับได้ครับได้ครับ
เบบี้
ไม่มีโต๊ะไหนเลยพี่
อันนี้เดวันใช่ไหมฮัลโหลเดี๋ยวคุยกันหน่อยป่ะเบบี้
อุ้ยแล้วทำไมเกี่ยวกับเดวันน่ะสวย
สวยต่อ
สวยสวย
ไม่เขาจะคุยกับเดวันหรือเปล่าไม่ได้คุยกับเราไอ้ที่พวกมึงก็ไม่ normal กู normal แล้วกู
วิปเปอร์พี่
กู normal
พี่ดำดื่มปะวะพี่
มาพี่สีอะไรพี่
ไอ้เหี้ยควบม้าควบม้าเลยนะควบม้าเลย
มาพี่สีอะไร
ฟังกูนะฟังกูนะถ้าสมมติมี story ต่อกูแกล้งบ้านะ
ควบม้าหนีกูควบม้าหนี
กูแกล้งบ้าเลยนะ
ระวังนะคำพูดอะ
ระบุนาทีตั้งแต่
พี่พร้อมจะวิ่งยังพี่ดำ
เราหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆไว้
จ้าจ้าจ้า
ไม่พวกมึงก็ไม่ต้องไปเสริมสิไอ้เหี้ย
ไม่ใครไม่เข้า
มึงจะไปเสริมทำไมอ่ะ
เหี้ยถ้าเข้าร่วมต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมแม่งเลย
4 4 6 5
เป็นการแพ้ที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าแพ้ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยต่อต้านไม่ได้ก็แกล้งบ้านแม่งเลย
ได้ครับผมใครวะ
ไปเลยพี่
พี่กอน
พี่กอนพี่กอน
พี่กอน
มีอะไรวะกอนไปธุระเหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครห้ามวะ
ว่าแต่กู
ธุระเช้ามาคุณตอมอตรงนี้ก็ได้นะกอน
ว่าแต่กู
พี่กอนพี่กอนพี่กอนปิดปากทำไมเนี่ยพี่
พี่กัฟไปเลยพี่กัฟ
ไม่กูเคลียร์ไว้นี่
เชี่ยเข้าห้องน้ำมันนึงปวดฉี่
ไอ้เหี้ยขำจนฉี่แตกเมื่อกี้ดูดิ
จะเคซี่แล้วนะ
ไม่มีจุกเปล่าเต้ครับ
ไอ้ท็อป
เหี้ยอะไรดิ
กูเหนื่อยว่ะ
เบบี้ไปไหนวะ
ไอ้มึงให้แกบ้าคนเดียวพอแล้ว
ไม่ กูก็ไม่แปลกใจ
กูก็แกล้งบ้า
เรียกไอ้แรปด้วยก็ได้
ทำไมครับพี่
ไอ้แรปเข้ามาแล้วก็บอกเอ้ยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คุยค่อยคุยกันเดี๋ยว
ไม่มันยังไม่ถึงคราวเรา
ไอ้อันนี้มันถอดสมองไงพี่
เราไม่มีสมอง
ตัวที
เฮ้ยใครไม่มีเวลา
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยลงมาเลยลงมาเลย
ถอดแผนไม่ใช่ถอดสมองไม่ใช่เหรอ
ทั้งแผนต้องบอกไม่มีเพื่อน
ใครไม่มีเวลาช่วยอุ้มไว้หน่อยได้ไหมครับ
มานี่เอ้ยกูมีนี่สักครู่นะครับนะพี่ดำเหม่อไปห้องน้ำ
พี่บังพี่
เวลาปะ
เฮียเข้าตู้ไปเนี่ย
เป็นทั้งคู่
เฮ้ยใครรู้ตัวว่ามีเวลาให้เพื่อนอุ้ม
ลุง ลุงเฮียเข้าตู้ไปไหน
ไม่หมายถึงไอ้คู่ซีสองตัวนั้นนะเหม่อทั้งคู่
พี่บังพี่ พี่บัง
ท่านเต้ท่านเต้อยู่ไหนท่านเต้ ข้ามีเวลาละท่านจู
เอ้ยแท็กเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วไปดำเนินการข้างนอกได้เลยดำเนินการที่เหลือไปดำเนินการข้างนอกไป ได้ค่ะอะไร ได้ค่ะมึงก็ไปทำสิ
มาละ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอมาแล้วจะได้คุยทีเดียว
ครับครับครับมาแล้วครับ
อย่าดูเวลาด้วยนะดูเวลานี้ด้วย
มึงบูทเหรอ
ฮะ
อันนี้มึงบูทเลยเหรอ
ใครครับผมเปล่าครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเดี๋ยวเฮ้ย
ขอโทษครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ทีขังได้เลยครับผมอนุญาต ผมไม่ติดเตอร์
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ผมไม่อยากให้น้องๆมันเครียดไงนะมันก็แบบนัวครัวซองกันมาเยอะไงมันก็เนี่ยผ่อนคลายบ้าง
ไม่เดี๋ยวกูจะบอกมึงก่อนเลยอ่ะคุยกันง่ายๆเลยครับ
ครับ
คือสรุปรวบรัดสั้นๆเลยคือ มึงก็รู้อยู่แล้วการเดินทางอ่ะ
ครับผม
ไม่ได้สั้นๆแต่มึงเล่นแบบลัดเลาะลัดล้อกระเทาะทุกคน แล้วผลเป็นไงไม่ใช่มึงฟังก่อนมึงไม่ต้องพูด
ครับผม
คือ จากเดิมตอนแรกที่ควรจะต้องอยู่ตัวแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เนี่ยผล แก๊งมึงจะแตก Whatcoin มึงชิบหาย มึงจะไปหามาจากไหน กูไม่รู้แต่พฤติกรรมโดยรวมเนี่ยคือมึงก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเฮ้ย ยังอยู่ใน position ของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่มึงรู้อยู่แล้วหลายๆคนรู้อยู่แล้วมึงต้องใช้ความอดทน
ครับ
แต่สิ่งที่มึงทำตอนเนี้ยคือมึงเล่นถี่มากคือบอกไปแล้วเฮ้ยเผาๆเบาๆให้อยู่นิ่งๆให้อยู่นิ่งๆโอเคกูไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากอะไร
วันนั้น
แต่ว่าพวกมึงก็ไม่ได้อยู่นิ่ง
ครับผม
มึงอย่าเพิ่งพูดมึงอย่าเพิ่งพูด
ขอโทษครับ
แล้วปัญหาคือ พอเล่นไปเสร็จปุ๊บเล่นฝืนกำลังตัวเอง เหนื่อยล้า
ไม่คือเรื่องมันมาเองครับ
เกิดขึ้นได้แต่ยังเห็นว่ายังกวนส้นตีนชาวบ้านเขาได้ก็ยังโอเคอยู่ ยัง happy ยังอยู่ร่วมกันได้ก็โอเค
ครับ
แต่มันก็คือเรื่องจริงที่พวกมึงต้องยอมรับว่าพวกมึงเกิน limit ตัวเองไปแล้ว
ครับผม
เกิน limit ในที่เนี้ยไม่ใช่เหี้ยอะไรนะพวกมึงอะอยู่ด้วยกันรักกันไปไหนไปด้วยกันอาวุธจะหงจะหายก็ช่วยกันทำใหม่ได้ แต่มึงเกิน limit คำว่าช่วงพัฒนาไป ไม่รู้ limit ตัวเอง ก็มีแต่พังหรือกูพูดผิดอ่ะ
พูดถูกครับ
ขอมึงไปแล้วว่าให้มึงอยู่เฉยๆอ่ะเนี่ยวันก่อนหน้า
เราก็อยู่เฉยแล้วเราอยู่เฉยแล้ว
ก็คือเบ็ดเสร็จสรุปแล้วในวันๆเขาถอยให้พวกมึงเขาไม่ได้อยู่เก้าอี้ตัวที่2แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในอนาคตมึงจะชิงเก้าอี้ตัวที่1ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขาแต่ไอ้เรื่องที่เขาเลือกเล่นเนี่ยอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะต้องไปเล่นกับเขาต่อที่เกี่ยวกับเก้าอี้เพราะเขาไปตัวที่5แล้วมึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
แล้วกูจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะรู้ position ตัวเองหน่อยคนกำลังพัฒนาก็ไม่ใช่ว่าด้อยฝีมือหรือด้อยโอกาสชาวบ้านเขาแต่อยู่ในช่วงพัฒนาอย่าเพิ่งรีบมาแตกตอนนี้เลยยังไปได้อีกไกล
ครับผม
อะไรเข้ามารู้อยู่แล้วเนี่ยเดินแรงก็อย่างเงี้ยแหละคนเขาจับจ้องเป็นธรรมดาหลีกเลี่ยงไงไปคิดเอาแล้วกัน แล้วก็ส่วนตอนแรกกูว่ากูจะไม่สนับสนุนแต่ถ้าเกิดว่าไม่สนับสนุนก็แตก3 เดือนเล่นเฮียอะไรนักหนาอยากรู้จริงๆมึงจะอะไรนักหนาแทนที่จะหยุด position ให้อยู่ตัวก่อนเสือกยัดมาสักขนาดนี้เองซวยนะแล้วก็ไปหาสกอตดูพี่ๆมึงหน่อยไปหาเรื่องฟื้นฟู Whatcoin ของพวกมึงด้วยตามจำนวนที่พวกมึงมีจำนวนที่พวกมึงเข้าถึงได้เองแล้วกันเอ้าโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ถามสภาได้ไหมครับถามสภาบ้านได้ไหมวันนั้นที่ในวันมายื่นเนี่ยเขามี report ว่าอะไรแบบว่าคือพวกผมมาอยู่เฉยแล้วนะแบบอยู่สงบเสงี่ยมนะจริงงานดำทำแค่ขายางัดร้านยังไม่เล่นเลยอ่ะอันนี้จริงครับพวกผมอยู่เฉยแล้ว
กูเข้าใจพวกมึงกูเห็นว่าพวกมึงอยู่เฉยๆแล้วแต่มึงก็อย่าลืมดิเดินแรงไปอ่ะคนเขาก็คอมเมนต์เป็นธรรมดา
ครับผม
แล้วมึงก็อย่าลืมก็เนี่ยแหละตามจำนวนการ์ดมันก็มีไว้ใช้เดือนละครั้งถ้าเกิดว่ามึงโอเคมึงโดนเสร็จปุ๊บเรื่องทั้งหมดมันจบก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าสมมติมันยังมีการคอมเมนต์หรือว่าอะไรกันต่อเนี่ยกูก็ต่อเรื่อยๆแต่อย่างก็คือวางตัวให้มันดีเขาจะได้ไม่ต้องไปพูดว่าเนี่ยก็พวกมึงกวนตีนเองวางตัวไม่เป็น
ครับ
ถูกไหม
ครับถูกครับ
กูต้องบอกมึงก่อนเลย ว่าแก๊งมึงจะชิบหายแล้ว และกูจะสนับสนุนเท่าเทียมกับแก๊งอื่น ไม่สิ ไม่ใช่ น้อยกว่าแก๊งอื่นเขาด้วยแล้วกันกูจะสนับสนุนเหมือนกับทุกแก๊งครั้งนี้ครั้งเดียว
ครับ
และน้อยกว่าแก๊งอื่นด้วย จะไม่มีอีกไอ้แท็กเอาให้ไป เรียบร้อยแล้ววันนี้ไปวางตัวให้ดีแล้วกัน
ครับผม
แท็กจัดการไป
นี่คือแบบน้าแบบว่าคือจริง ๆ แล้วพอขึ้นแก๊งมาเนี่ยจริง ๆ พอมีเรื่องมาเนี่ยมันถามว่าอยากเลี่ยงไหมมันก็อยากเลี่ยงครับ แต่คือมันก็เลี่ยงไม่ได้ นี่พวกผมบูหมดเศษวอตเจมไม่มีซ่อมกันแล้ว นี่ก็สุดละพวกผมก็เต็มที่ ไม่อยากให้เสียชื่อที่แบบขึ้นสภามา
นั่นแหละ เล่นเกิน limit คนอื่นเขาเล่นแบบ3-4 เดือนเล่นไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กว่าเขาจะได้รับสนับสนุน แต่พวกมึงเสือกบีบตัวเองให้ได้รับสนับสนุนเร็วขึ้นเพราะแก๊งจะแตกก็แล้วแต่พวกมึงเถอะวะกูก็ไม่รู้จะพูดว่าไงละไปวาง position ตัวเองใหม่นะแล้วก็หวังว่าจากนี้ไม่ใช่ว่าโดนฉุกละหุกเสร็จปุ๊บแตกกระจุยกระจายไปทรงกำลังมา ก็อย่าลืมรักษามันไว้ไอ้เหี้ยทรงกำลังมาดีอ่ะพัฒนาต่อไปซะอย่ามาหยุดอยู่แค่นี้เลย
ครับผม
เดี๋ยวให้ตอกแตกจัดการแล้วก็แยกย้ายได้เลยไป
ขอบคุณครับ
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 รวมบ้านเลยปล่อยก่อนก็ได้
พี่บางปะพี่
แล้วรีบกลับบ้าน
ตอกแตกครับ
แล้วรีบกลับบ้านแล้วรีบ
พี่ต้องไปกำลังไปเบิกเงินค่ะ
อ๋อโอเคครับ
พี่ก๊อต
เฮ้ยก่อนรอก่อน
ครับ
พี่เปีย
แลก pain point เลยไหมคะ
ดูนาที
แรกเลยครับแรก
เอ้ยเซนจูขอข้าวจานดิ1275 275ไม่ใช่275
คือตอนนี้อย่างที่หนูบอกไปพี่จะแลกไงบ้างคะมีตอนนี้มี11
เปิดตู้
น่าจะต้องแลก Whatcoin แหละพี่ว่าไม่น่าแลกเงินได้ละ
ก็คือไม่เอาแต้มแก๊งให้ครบ5ใช่ไหม
เอาแต้มแก๊งเอาแต้มเอาไอ้นี่ครับแลกฟังพี่นะ
ได้อะไรวะ
แล้วเหลือ4
ได้อะไรวะเนี่ย
pain point แลกได้เหลือ4 pain point ไว้ครับเก็บไว้
ถามได้ไหมครับนี่คือน้าให้เป็นเงินหรือเป็นอะไรครับ
เหมือนกับทุกแก๊งอะเงินสนับสนุนของไม่มีให้เว้ย
โอเคครับ
7ปะ
จะบอกทำไม
แลก 7 เหลือ4เนาะ
ใครจะเป็นคนรับคะ
นี่275
พี่ดำรับใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้อะไรฮะให้เป็นเงินเหรอ
11 pain point นี้มันยังไม่รวมกับ story นี้มันก็จะกลายเป็น
เอาเงินมาพี่
ถูกไหม
ใช่ครับบอกว่าใส่
102
เชี่ย
มันก็คิดแค่
เอาเงินมา102
11ก่อน
ไอ้ก๊อต
ผมเอง
นะเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับนะตอกแตกให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
100ค่ะ
อีก50ครับพี่102
พี่ไปดู
เนี่ยแล้วเมื่อกี้สกอตก็ไม่บอก
102ครับพี่
ตั้งแต่แรกพี่กระเป๋า71ค่ะ
พี่ก็ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
102ครับพี่อีก50 ล้าน
<coughs> ชี้นาย100 ล้านเลยเหรอวะ
102ครับพี่
ไม่ใช่แบบ
พี่ดาวเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา
ถ้ารู้ได้ขนาดนี้ ไม่ตีกูอีกวะ
102พี่ไม่เป็นไร
อันนี้ก็คือตอนนี้ไม่11
ค่ะ
แป๊บนึงนะพี่มาถามนะก่อนนะครับ
นะครับอันนี้นี่คือให้จริงใช่ไหมครับ
ก็หนูก็แลกไป8
มึงคุยกับใคร
ไหมครับ คุยกันนะครับ
ใช่เดี๋ยว
พูดว่าอะไรนะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ไม่ต้องขอบคุณเดี๋ยวมึงอยู่ต่อ
ยังไม่แตก
เดี๋ยวมึงอยู่ต่ออีกนิดนึงไอ้ก๊อต
ครับนะ
ส่วนผมไปได้
ส่วนมึงอะไปได้
ขอบคุณครับ
เละหมดแล้ว เละหมดแล้ว
12,400
เฮ้ย 100M เลยเหรอวะ จริงเหรอเนี่ย ไม่บอกอ่ะจะได้หาเรื่องนี้ออกไปหาเรื่องได้ปะเนี่ยถ้าโดนตีได้100 ล้านเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยพารถก่อนพารถก่อน
พี่ก๊อตนะพี่พี่ก๊อตนะพี่
ไอ้ก๊อตไอ้น้าบอกให้อยู่ต่อแล้วค่อยมารับ
โอเค
เฮ้ยเจ้าไม่รับวะจบแล้ว เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ก็เอามาฟื้นได้อยู่ เฮ้ยแวะตู้ล่างหน่อยดิพี่จะหยิบพวกโบพวกอะไรจะคุยวอ
โอเคพี่โอเค
ถ้าได้เงินมาเดี๋ยวรอบนี้ให้แก๊งซ่อมบูให้คนในแก๊งด้วย
ได้นะพี่สเปนเนาะ
เออมาแทงสเปน จะซ่อมบูให้น้องด้วย story นี้แก๊งซ่อมให้น้องๆเพราะว่าบอกน้องๆไปแล้ว
พี่ทำเวลาเข้าตู้เท่าไหร่พี่
นับวิเดี๋ยวค่อยอุ้มแป๊บนึง
เวลาออกตู้เท่าไหร่พี่
เนี่ยเราอุ้มเลยเราอุ้มเลย30 วิ รอก่อนรอก่อน เสร็จยังก็เสร็จยังคณะเสร็จยัง
ยังครับพี่น่าจะยาวพี่กลับก่อนเลย
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าไอ้รอบนี้เราต้องซ่อมบูให้น้องๆทุกคนนะ
ใช่
ต้องเป็นของแก๊ง 100%
เราได้ ICU พี่เดี๋ยวน้องให้น้องแยกย้ายเลยก็ได้พี่เราคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ครับวันอื่นก็ได้พักผ่อน
โคม่าเลยพี่ก๊อตโคม่า เขาต่อท้าย ICU ให้เลยอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยเด็กๆเวลามาสมัครอยู่กับพี่แล้วได้เล่นครับอยู่กับพี่แล้วพี่พาเล่นครับกูก็ใส่ยับไง เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
ของได้
ไม่ได้ ทีอุ้มใหม่อุ้มใหม่ทีอุ้มทีอุ้มทีอุ้มที โอเคปล่อยปล่อยโอเคพากลับบ้านเอ้ยไปพารถก่อนพี่พารถก่อน <coughs> นาลำพี่แบบมันจัดเอ้า มันก็นี่แหละเป็นดำก็ต้องมันแบบนี้แหละใช่ปะล่ะ
เข้าสอนอพี่ผมจะโอนรถให้น้องมัน